สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์แพทค่ะ ทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าในเดือนมีนาคมนี้การงานการเงินความรักของคนแต่ละราศีจะเป็นอย่างไรค่ะ
ค่ะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทพมินนะคะ สื่อพลังว่าในเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณติดขัดอึดอัด แล้วก็มีปัญหาอุปสรรคมากมายเลยทีเดียวในการทำงานนะคะ บางรายโชคร้ายหน่อย ก็อาจจะถึงขั้นเปลี่ยนงานแบบฉุกเฉินเลยก็ว่าได้นะคะ งานที่เกี่ยวพันกับการรักษาเยียวยาคนเจ็บจะมากเกินปกตินะคะ งานเพื่อสังคมหรือช่วยเหลือส่วนรวมก็จะมีเข้ามาอย่างมากมายแล้วก็ต่อเนื่องด้วยนะคะ เดือนนี้คงจะต้องขอให้คุณเนี่ยไปทำบุญนะคะ ถวายสังฆทานให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เข้ามารบกวนให้งานคุณติดขัดเสียหายนะคะ ในส่วนของการเงินนะคะ อยู่ในเกณฑ์ย่ำแย่ค่ะ เพราะว่ามีเรื่องเสียเงินแบบที่ไม่ควรจะเสียเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของการลงทุนก็จะมีความเสี่ยงสูงนะคะ ไม่ควรคิดที่จะขยายตัวในเรื่องงานหรือลงทุนเพิ่มนะคะ เพราะว่ามันจะเกิดปัญหาและอุปสรรคเข้าได้ง่ายค่ะ ในส่วนของความรักเนี่ยนะคะ คนโสดเนี่ยเกิดเบื่อหน่ายแล้วก็เซ็งกับสภาพแวดล้อมนะคะ ส่งผลให้ความรักเนี่ยพานหงุดหงิดใส่กันนะคะ คนมีคู่เนี่ยก็แอบไม่ค่อยพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ แอบเอาใจหนีห่างออกไปนะคะ ก็ระวังนิดนึงค่ะ ระวังจะถูกจับได้โดยไม่รู้ตัวแล้วมีเรื่องมีราวเป็นปากเป็นเสียงกันนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ชาวราศีพิจิกต้องประคับประคองวิถีชีวิตไปโดยไม่ประมาททีเดียวนะคะ ค่ะเราพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีค่ะ